นะ
One two
นี
เดี๋ยวป้า
three
่จุ่มไปเลยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลย
ชิมของใจด้วยนะ เดี๋ยว
ไป
อาจิบัง
เราไปสั่งฮาจิบังกัน สั่งตัวนี้ไป
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ต้มยำชาชู
ทงคตสึราเมงแล้วก็ต้มยำ
แล้วเราเดี๋ยวป๊าป๊าก็ทำหน้าที่ไปซื้อไอติมมา
ชาชูเมง ใช่
แป๊บเดียวเอง
เขาห้ามเปล่าห้ามเอามาใส่เปล่า
ไม่ห้ามเราก็เดินเข้ามาเลย เดลี่ควีน รสปกตินะ
จิ้มเดลี่ควีน
นี่
เขาห้ามบอก
ไม่ห้าม
ไม่ห้ามหรอกจิ้มจุ่ม
ป๊าเดินถือไอติมมา ไอติมมาแล้ว กินมาแล้ว
ใส่ปะ
นี่แต่ทดลอง
ร้อนอยู่
หนูทดลอง
ทดลองเอาทดลองอันนี้หนึ่งอ่ะ
ทดลองกัน ร้อนอร่อยไหม
อร่อยไหม
ไม่ได้
ได้เหรอเอาไปลูกนึงถ้าได้เดี๋ยวตักไปลูกนึงเดี๋ยวจะคว่ำไปอันนู้น
เอาแบ่งให้ได้ไหมลูกหนึ่งอ่ะ
อ่า ลูกหนึ่งเลยไหม
โอ้ไม่น่าเลย
ลูกหนึ่งเลยเปล่าหรือเอาครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งก่อน
อืม
น่าเสียดายเขาไม่มี
อ่ะลองครึ่งหนึ่งก่อนนะ
ซ่อมให้
อ่ะลองดูดิ
ยังไงอ่ะ
อันนั้นกับบะหมี่แล้วก็ไอติม
อันนี้ กับบะหมี่ ลองดูดิ ร้อนนะลูกเป่าก่อนเดี๋ยวลิ้นพองอ่ะเป่าก่อนชอบอ่ะร้อนเปล่าลองเป่าก่อนนะ
ใช่ไหม ร้อนแต่เย็น
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนอ่ะ
เมื่อกี้ตักไอติมมา
ไอติมใส่ <laughs> ช้อนครึ่งช้อนอ่ะ
มันเป็นไงบ้าง
อร่อยไหมไม่รู้ อร่อยเหรอ อร่อยไหม
มันเป็นยังไงบ้างรสชาติอ่ะ
รสชาติเป็นไงอ่ะ มันหอมมันยังไงมั่ง
มันมีความเย็นแล้วก็ไปร้อนเลยอะ
แล้วรสชาติอ่ะ
รสชาติมัน
มัน
มัน
ก็ออกมันๆแล้วมันก็แบบหวานๆอ่ะ
หอมหอมเงี้ยเหรอเอาทั้งอันเลยไหม ฮะไม่เอาแล้ว
อันนี้ใส่ต้มยำใส่ต้มยำมาเลย
กินปกติดีกว่า
คว่ำเลยเหรอแล้วไอ้ครึ่งหนึ่งป่ะ
ใส่มาเลย
เฮ้ย
ไอ้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวดิ
ขออีกแค่นึงอ่ะ
ให้เขาลูกหนึ่งไง ถึงเอามาสองชั้นยังไงเอาลูกหนึ่งไงลูกบนนะ
ลูกเดียวลูกเดียว มันน่ากินขนาดไหนเนี่ย
เอาลูกบนนี่เลยนะ
โอเค
อ่ะเราละเลงไปเอยละเลงใส่น้ำไป
ตึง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 
แล้วก็ตักเอาใช้ตะเกียบด้วยตัดตัดตัดแล้วกินกับเส้นตัดตัดตัดอย่าละเลงอย่างนั้นตัดตัดแล้วกินกับเส้นไง
ดูสภาพไม่น่าอร่อย
โอ้ยดูดี
เอากินเลยกินเลยตัดเส้นดูตักเส้น
เท่าไหร่ ดูสภาพ
กลาย
กินเลย
ไม่
เป็นน้ำครีมข้นเลย
เดี๋ยวละลายหมด ไปชิมน้ำเปล่าๆวันนี้เป็นไง ลองชิมนี้ อร่อยไหม
เฮ้ยใช้ได้
จะได้อ่ะกิน
มันเหมือนบะหมี่ต้มซุป กระดูกหมู
อ๋อเหรอมันใช่ไหม หอมหอมมัน
อืม
อร่อยไหม
อืม
ดูน้ำสีฝั่งนี้จะสีขาวโจ๊ะเลยฝั่งนี้สีโชอยู่กระดูกหมู
ไม่ผ่าน
ผ่านนะ
ไม่ผ่าน
ผ่านไปเลยใช่ไหม
ผ่านไปเลย
เอาป๊าป๊าต่อไปป๊าป๊าจะใส่อย่างนี้แล้ว
ให้ผ่านเลย
จะใส่อย่างนี้แล้วในต้มยำ
อันนี้ ความเลยไหม ความเลยไหมหรือเอาแต่ไอติม
ความไปเลยเอาไปหมด
ของบ้านล่ะ
ความเลยนะ
เลยความหมดเลย
เอาของบ้านล่ะ
ของป้าไม่ต้องใส่เอานะ
one two
นี
เดี๋ยวบ้า
three
่จุ่มไปเลยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลย
ชิมของใจด้วยกัน เดี๋ยวอันนั้นโดน
โบ๊ะโบ๊ะเลย
โอ้ยอร่อยดี
เอาตัวเองกินนี่
มาชิม บะหมี่ต้มยำนะคะใส่
ฝั่งของเจ้านายอร่อยไปแล้ว
ไอติมไดครีม ดูน้ำดิ มันเหมือนต้มยำน้ำข้นไปแล้วอะดูดิ
เออคนมากเลยอะ
เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน
เดี๋ยวผ่านไหม
เฮ้ยอร่อยอะ
อร่อยไหม
มันก็คือต้มยำน้ำข้นปกติอะ
เหมือนกับใส่นมใช่ไหม
ใช่ใส่นมเหมือนใส่นมปกติอะ
ดูสีสันนี่โอ้โห
อร่อยอะ
สีสันนี่
อร่อยมันนัว
เหรอมันนัวขึ้นเลยใช่ไหม
มันนัว
ดูของเจ้านายดิ โอ้โหน้ำขาวจั๊ว
อืม
อร่อยไหมลูกมันนัวขึ้นใช่ไหมโอ้โหคนละครึ่งลูกไอ้คนละลูก
เอามาเอาไอติมใส่ไปด้วยนะ
ใส่ไอติมมาด้วยลองดูอ่ะตักไอติมมา
อร่อย
เป็นไงบ้าง ใส่ไอติมน้อยไปเปล่า
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม ใส่ไอติมน้อยไปเปล่า
อย่าเพิ่ง ไม่น้อยอย่าเพิ่งให้มันละลายหมดนะแล้วมันจะได้ความร้อนความเย็นอ่ะ
เออ เหรอ อร่อยกันใหญ่
อืม
อร่อย
อร่อย
สองคน
ป้าลอง แต่ป๊าลองมั่ง
อืมอร่อย อร่อยไหม อร่อยไหม
ความเป็นต้มยำมันหายไปเลย มันออกมันๆอย่างเดียวเลย
แต่มัน
มันแล้วได้ความหอมของ นม
มาลองกินฝั่งที่ไม่ได้คลุกสิ
ฝั่งนี้มันจะเป็นเข้มข้นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราดูนะอันนี้คือฝั่งน้ำ
คือไม่ได้ใส่ไอติม
ที่ไม่ได้ใส่ติมใช่ไหม เดี๋ยวต้องเทสก่อนนะ
อืม นี่ก็เหลือฝั่งนี้ไว้เหมือนกัน
โอ้ ฝั่งนี้เข้มข้นมาก
เข้มข้นเลยฮะ
เข้มข้นฉุนพริกเผา
อืมอร่อย
ฝั่งนี้นะ
แต่ฝั่งนี้เป็นน้ำต้มยำน้ำข้นที่แบบใส่นมข้นเยอะๆอะใส่นมข้นเยอะๆอะ
แต่ฝั่งนู้นเป็นน้ำ <laughs> ใช่เหมือนน้ำกระดูกอ่ะ เหมือนน้ำกระดูกใส่นมเยอะๆครับ
แต่จะว่าจะ
เจ้านายลอง
ต้องลอง
ไม่ลองของอันนี้ได้ไม่เผ็ด
ลองดูไม่เผ็ดเลยความเผ็ดหายไปเลย
ความเผ็ดมันหายไปเลย
ความต้มยำหายไปเลยลูกเหมือนน้ำแบบนี้เลย
หายไปเลยเหรอ
จริง
ลองดูจริงๆหายไปเลยไม่เป็นต้มยำเลยอ่ะ เหมือนน้ำกระดูกอ่ะมัน
มันเหมือนต้มยำเอ้ยไม่ใช่มันเหมือนมาม่าที่เขาแบบมาม่ายำยำรสเด็ดอะ
รสอะไรนะ
รสเด็ดอะ
อ๋ออ่อนใช่ไหมมันไม่ใช่ต้มยำแล้วนะ
อืม
หายไปเลย
อร่อย
อร่อย
อ๋อใช้ได้เหรออร่อยไหมเ
ใครชอบก็ลองไปทำดูกันนะ
ลองทำกันดูก็อร่อยนะอันนี้คือ
อร่อย
ฮาจิบังใช่ไหม
อาจิบังบะหมี่หมายเลข 8
ฮาจิบังราเมงก็มีหมายเลข8ลองไป ทำกินกันดูนะครับ